สวัสดีครับ All Enjoy ห้าสิบสอง วันนี้ผมจะมาแนะนำธนบัตรเลขกระจกนะครับ อี พี นี้จะเป็นเลขกระจกนะครับของธนบัตร หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินมานะครับ ว่าธนบัตรเลขกระจก เป็นอย่างไรผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เผื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ เผื่อว่าท่านใดไม่รู้จะเริ่มยังไง ก็เริ่มจากธนบัตรเลขกระจกก็ได้ครับ ได้ธนบัตรมาก็พลิกดูเลข <laughs> ครับ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งในการสะสมนะครับ ของผมนี่ก็จะมีหลายแบบเลย อันนี้หนึ่งร้อยแบบเก้านะครับ ก็เลขกระจกเราก็จะดูสามตัวหน้ากับสามตัวหลังนะครับ อย่างใบนี้นะครับเก้าสามห้านะครับสามตัว สามตัวหน้าเป็นเก้าสามห้านะครับสามตัวหลังก็ห้าสามเก้าก็คือเรียงย้อนกลับไปนะครับ สังเกตนะครับเก้าสามห้า ห้าสามเก้า อย่างนี้นะครับใบนี้จะพิเศษหน่อยสองเด้งนะครับ เป็นเก้าหน้าเก้าหลังด้วย แล้วก็หมวดเก้าเก้าด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเลขสวยนะครับ หายากนะครับแบบนี้ อันนี้เป็นธนบัตรห้าสิบบาทแบบสิบหกนะครับ อ่าเราก็ถ้าเป็นเลขเจ็ดหลักเราจะดูยังไง เราก็ดูสามตัวหน้ากับสามตัวหลังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเลขกระจกก็คือศูนย์ ศูนย์ สองก็จะกลับกันนะครับสอง ศูนย์ ศูนย์ อ่าอันนี้คือเลขกระจกนะครับอ่าใบถัดไปครับหนึ่งร้อยแบบสิบสอง ห้า สาม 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 ห้านี้ตองอยู่ตรงกลางนะครับก็กระจกได้เหมือนกันเป็นเลขเป็นเลขสวยนะครับอย่างนี้อ่าอย่างใบนี้ก็สอง ห้า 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 สองนะครับ เราจะดูสามตัวหน้ากับสามตัวหลังนะครับ อันนี้เป็นยี่สิบแบบสิบห้านะครับก็อาจจะยังมีหมุนเวียนใช้อยู่นะครับสองใบนี้ก็เป็นเลขเดียวกันนะครับแต่คนละหมวด สี่ ดี กับ สี่ ซี นะครับ สี่ ห้า ห้า นะครับห้า ห้า สี่ อันนี้เป็นเลขแฝดนะครับ เราจะเรียกเลขแฝดอ่านี้หมวดเก้าด้วยนะครับเก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า อันนี้ก็คือเป็นเลขกระจกเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้เป็นเลขที่แบบไม่ได้เบิ้ลนะครับเป็นเลขเรียงหก ห้า สี่ สามนะครับสาม สี่ ห้า หกก็ดูสามตัวหน้าสามตัวหลังเหมือนกันนะครับหก ห้า สี่ สี่ ห้า หกนะครับเป็นเลขเรียงก็ถือว่าสวยนะครับอ่าอันนี้ก็หก สอง หก แปด แปด หก สองนะครับเลขกระจกอ่าอย่างนี้ก็เก้า แปด หก หก แปด เก้านะครับสิบแบบเก้านะครับอันนี้รุ่นเก้านะครับ อ่าอันนี้ก็คือ เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ เป็นเลขกระจกนะครับ อันนี้ ยี่สิบแบบเก้านะครับ โทมัส อาจจะเคยได้ยินนะครับ โทมัส เป็นบริษัทที่ผลิตนะครับ ที่ประเทศอังกฤษนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้เห็น ตอนนี้พอทราบนะครับ เลขกระจกไม่ได้ยากนะครับ เราแค่ดูตัวเลขนะครับ พลิกหน้าพลิกหลังดูนะครับ ถ้าได้ธนบัตรมา หวังว่า อี พี นี้ทำให้เพื่อน พี่ๆหลายๆท่านได้แนวทางในการสะสมนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ ว่าจะเป็น ธนบัตรแบบไหน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม